มานี่หนู ไหนอีกคนมา มาจากไหนกันครับ
ละหานทรายเก่าครับ
ละหานทรายเก่า มาทำไมกัน
ขอสติ๊กเกอร์ครับ
มาขอสติ๊กเกอร์ เอากี่แผ่น สองแผ่น คนละแผ่นนี้ โอ้ โอเค ไปคนละแผ่นเด็กๆชื่ออะไรเรา ฮะ เฟีย เฟียกับอะไรนะลูก
ยิบครับ
ยิ้ม ยิบ อ๋ออยู่ละหานทรายเก่าอยู่ตรงไหนลูก รู้จัก อ๋อ รู้จักบ้านนาปุ๊ไหม บ้านลุงปุ๊ไหม อ๋อ โอเค ไป โอ้ ขี่เวฟมาด้วย ฮะ <laughs> ไหนทำมือเยี่ยมให้หน่อยดิ อ้าว ชิดกันมาหน่อย ทำมือเยี่ยม หันมา โอเค ขี่รถดีๆ ลูก ไป ไป วัยรุ่นมาขอสติ๊กเกอร์ ให้น้องเข้าไปคนละแผ่น คนละแผ่นลูก อ้าว เดี๋ยว อยากรู้จักชื่อ อยู่ที่ไหนกัน
อยู่ละหานทรายเก่าครับ
อ๋อ ละหานทรายเก่าเหมือนเดิมใช่ไหม ชื่ออะไร
แทนครับ
และอีกคน ได้ทุกคนแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้มาเอาอีกนะ ไปบอกเพื่อนๆ ด้วย ไปหนูไป ไปลูกไป ไปขี่รถดีๆ ตอนนี้เรามีแก๊งมาจากละหานทรายเก่านะฮะ มาขอติ๊กเกอร์ โอ้ จอดรถกลางถนนเลย ร้ายกาจ <laughs> เอาไป แน่นอน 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 หนูๆ เด็กๆ อย่าซิ่งเด้อ ไป <laughs> คนหลังนี่น่ารักเว้ย